สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ ช่อง MJ cnx Channel จะพาท่านผู้ชม ไปดู หมอกนะครับหรือฝุ่น นะครับ ฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับ เช้านี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับถ่ายจาก อาคารมงฟอร์ดโรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการนะครับ เช้านี้นะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเริ่มตั้งแต่ ตรงสี่แยกบางนานะครับ บริเวณนี้ มองไป มองไปไกลๆก็คือ บริเวณ มองไปไกลๆด้านนี้ก็คือบริเวณ สี่แยกบางนานะครับ ส่วนด้านนี้เป็นด้านตะวันออกของสมุทรปราการนะครับ อันนี้แถบบางพี นะครับสุวรรณภูมินะครับ ก็จะเห็นหมอกควัน นะครับ หนาพอสมควรนะครับเช้านี้นะครับ เวลานี้ก็ประมาณ เจ็ดโมง เช้านะครับ เจ็ดโมงสี่สิบนาทีนะครับ โอ้ยหมอกก็ยังเยอะอยู่นะดูสิ หมอกควันนี้นะครับที่ มันปกคลุมอยู่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ภาคกลางของประเทศไทยเนี่ยนะครับ มันเป็นอิทธิพลมาจาก มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดมาจากประเทศจีน นะครับผ่านเวียดนาม ตอนบนของเวียดนาม ผ่านลาวแล้วก็เข้าสู่ภาคอีสานลงมาสู่ภาคกลาง นะครับ แล้วหมอกควันนี้ก็จะไปกองอยู่ในฝั่งตะวันตกนะครับ แถบ ตะวันตกของประเทศไทยนะครับ วันนี้อากาศนิ่งนะครับ อากาศนิ่งมันก็เลยทำให้มี ฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ยที่นะครับที่ลมพัดมาเนี่ยก็ปกคลุม บริเวณนี้นะครับ ก็วันนี้วันนี้คาดว่า วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็คาดว่าจะมี ลมนะครับ อิทธิพลมาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือคือลมหนาวจากจีนเนี่ยก็จะแผ่ลงมาอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่ความหนาวจะแผ่ลงมานะครับมันก็จะมี กระแสลมนะครับที่พัดนำลงมาก่อนนะครับ กระแสลมตัวนี้นะครับ ก็จะพัดเอาฝุ่น Pm สองจุดห้า ที่ปกคลุมอยู่นี่ก็อาจจะจางกระจายไป นะครับแต่ถ้าลมนิ่งนะครับ ถ้าลมนิ่งสงบ มันก็จะกลับมาใหม่อีก นะครับ อันนี้คือเป็นช่วงที่ ฝุ่น PM สองจุดห้า นะครับ ปกคลุมกรุงเทพปริมณฑลมากที่สุดนะครับก็คือช่วง ฤดูหนาว แล้วก็ส่วน ฤดูร้อนนะครับก็จะมีลมฝ่ายใต้ พัดมาจากอ่าวไทย ลมตัวนี้ก็เรียกลมตะเภานะครับก็จะพัดขนานไปกับแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะพัดเอาฝุ่นแล้วก็หมอกควันเนี่ยนะครับ ไปปกคลุมภาคเหนือนะครับ ถ้าภาคเหนือมีการเผาป่าด้วยในพม่าเผาป่าในลาวเผาป่าก็จะทำให้ภาคเหนือเนี่ยนะครับ คุณภาพของอากาศเนี่ยก็จะแย่ลงจะเต็มไปด้วยฝุ่น PM สองจุดห้า เหมือนทุกๆปีนะครับ แต่ปีนี้คาดว่าจะโชคดีเพราะว่าปรากฏการณ์ลานิญา ก็จะช่วยให้ช่วง ฤดูแล้งของปีนี้นะครับปีหกแปดก็จะมีฝนตกลงมานะครับปะปายสลับกันนะครับก็จะช่วยชะล้างฝุ่นพวกนี้ออกไปได้ นะครับดู เต็มไปหมดเลย ฝุ่นพวกนี้หายใจเข้าไป มันเป็นอนุภาคที่เล็กมากนะครับ PM สองจุดห้า ก็คือ เอ่อ สองจุดห้า ไมครอนนะครับ ก็เส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมนะครับแบ่งเป็นยี่สิบห้าส่วน แล้วก็เอามาหนึ่งส่วนอันนี้คือขนาดของฝุ่น เส้นผมก็ถือว่าเล็กมากแล้วเราแบ่งเป็นยี่สิบห้าส่วน ในในเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผม แล้วเอามาหนึ่งส่วนนี่ก็ถือว่าเล็กเล็กมากๆอนุภาคเล็กๆพวกนี้นะครับมันก็จะล่องลอยไปในอากาศ นะครับก็แรงโน้มถ่วงของโลกก็ไม่สามารถที่จะดึงมันลงมาสู่พื้นดินได้เพราะมันเล็กเกิน อันนี้คือเมืองสมุทรปราการนะครับ หอชมเมืองมองไม่เห็นเลย นะครับ อันนี้คือหอชมเมืองปกติมันจะเห็นชัด นะครับเช้านี้หมอกหมอกเอ่อพีฝุ่น พี เอ็ม มันเยอะมันก็เลย มองไม่เห็นเมืองหมอกยังไม่เห็น หอชมเมืองสมุทรปราการเลยเห็นลางๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านตะวันตก นะครับด้านตะวันตกของ เอ่อสมุทรปราการเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตามมานะครับตามมา อันนี้คือ อันนี้คือด้านตะวันตกของ เอ่อเมืองสมุทรปราการนะครับ อันนี้ถนนที่รถวิ่งอยู่นั้นก็ที่รถวิ่งอยู่นั่นก็คือเอ่อทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับวงแหวนด้านใต้นั่นเอง ช่วงบางพลีสุขสวัสดิ์ นะครับ ก็ รถหนาแน่น ก็ยังไม่ติดจราจรยังไม่ติดเพราะรถวิ่งเร็วอยู่ นะครับปกติรถมันจะติดมากแถบนี้ อันนี้ด้านตะวันตกของสมุทรปราการนะครับ ท่านผู้ชมก็ดูเช้านี้ นะครับก็ มีฝุ่น ปกคลุมอยู่ทั่วไป อันนี้ช้างสามเสียน มองไม่เห็นสะพานภูมิพลเลยนะครับ อันนั้นคือ รถไฟ รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับ ช่วงสมุทรปราการกรุงเทพ อันนี้คือถนนสรรพวุธนะครับด้านตะวันตก ของสี่แยกบางนา ก็จะเห็นว่ามีหมอกควันอยู่ทั่วไป โอเคขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ ฝุ่น PM 2.5 นะครับเป็นเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ แต่ฝุ่นที่ อันตรายกว่าก็คือ ฝุ่นที่กัดกินหัวใจเรา บ๊ายบาย สุขภาพแข็งแรงนะครับ